ลูกห่านเพิ่ง ออกมาได้ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงค่ะ ออกจากไข่ละ มีเสียงละ เมื่อกี้ยังไม่กล้าเข้าไปเล่นกับเขามาก เพราะว่าเขาเพิ่งออกจากไข่มาแบบ คอยังไม่ตั้งเลย ตอนนี้คอตั้งแข็งแรงแล้วค่ะ ร้องงี้งี้กลับมาละ ร้องกิ๊บกิ๊บกลับมาละ ไม่รอขนแห้งนะคะ ไอ้หนูรอขนแห้งหน่อย ยังไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียนะคะ แค่ออกมาได้ก็ดีใจแล้วค่ะ หลุดมาอีกหนึ่งฟอง พี่น้องก็ไม่ค่อยมีกับเขา ออกช้าสุดเลย ก็เลยต้องอยู่ในตู้กกก่อน อยู่ในชั้นอนุบาลก่อนนะคะ ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ ไหนสิ โอ้ยยังไม่แข็งแรงเลย น่ารัก ไม่เป็นไรลูก อ๋อ โอ้ย ตื่นมาก็นะ ดูสัญชาตญาณใช่ไหมคะ ชอบเล็ม จะเอาอะไร อยากเล็มอะไรอีก รีบๆแข็งแรงนะ จะได้ไปอยู่กับน้องๆ พี่ๆ ตัวอื่นเขาแข็งแรงหมดแล้วค่ะ เขาไปอยู่ในกรงอนุบาลแล้ว เจ้านี่ยังเพิ่งออกจากไข่อยู่ในชั้นอนุบาล โอ้ จะยืนแล้ว พยายามจะยืนแล้ว อ่ะ ยืนได้ไหม ยืนสิ หนูจะยืนแล้ว หนูจะพยายามจะยืนให้ได้ ยังไม่ยืนนะคะ เพราะว่าเพิ่งออกจากไข่มาไม่นาน ต้องรอสักพักหนึ่งค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ อย่างนี้นี่คือ พร้อมจะยืนได้แล้วค่ะ แค่ว่าต้องใช้เวลาหน่อย เพราะว่าตูดมันหนัก ให้ดูตูดหน่อยสิ ให้ดูตูดหน่อยสิ ตูดก็หนัก คอก็หนัก อึ๊บ พยายามสุดๆลูก อึ๊บ มาช่วยอะ มาช่วยหนูนิดนึง โอ้ย นี่เป็นเจ้าตัวไหนเนี่ย นี่เป็นลูกแม่ไหนเนี่ย ร้องดีจัง โอ้ย ลุกขึ้นลูก อะ อยากเล็มไข่ก็เล็มอะ เล็มไหม อยากเล็มไข่ก็เล็ม ไอ้ โอ้ย โอ้ย จะเชื่องไหมเนี่ยฮะ จะเชื่องไหม จะเป็นเด็กเรียบร้อยไหม แล้วตรงนี้จะขุนไว้นะคะ ตรงนี้เราจะเก็บไว้ทำพันธุ์ ดูสิ มันจะดื้อหรือมันจะร้ายหรือมันจะเรียบร้อย มันจะเรียบร้อยนะเนี่ย ไปไหนล่ะ อ่ะ ไข่เขาก็โอเคนะคะ แห้งดีใช้ได้ อ่ะ ไม่กวนละ ตู้ฟักเดี๋ยวจะเย็นเอา อ่ะ ให้เวลา ให้เวลา ให้เวลาขนแห้ง อุ๊บ เป็นอะไรอะลูก อุ๊ย hiccup เหรอ Are you hiccup นะ ไม่เป็นไรน้อง It's okay baby It's okay baby โอ้โอ้ hiccup พยายาม พยายามยืนหน่อยนะ โอ้โอ้โอ้ยลูก โอเคนะ นะ รีบๆแข็งแรงนะ อยู่ได้ใช่ไหม โอ้ย ทำไมขาแบะอย่างนี้อะลูก มันต้องเอาผ้ามาให้ช่วยรองละ ไอ้ตัวน้อย ไอ้หนูอย่าขาแบะลูก ไม่อยากจะช่วยมาก ตัวหนักนะคะเนี่ย ถึงได้เป็นอย่างนี้เนี่ย ดูสิ มันจะลุกยากเลยเนาะ เดี๋ยวจะเอาผ้ามาให้เขารองค่ะ จะได้ลุกขึ้นได้ง่ายขึ้น ดีนะเนี่ย เข้ามาดูก่อน เกือบสังเกตไม่เห็น โอเค โอเค ไป เดี๋ยวเอาผ้ามาลอง รอแป๊บนึง โอ้ย ขอนอนก่อน หนูเหนื่อย กว่าจะออกจากไข่มาได้ หนูเหนื่อยมากเลย ใช่ไหม ง่วงแล้ว เดี๋ยวเอาผ้ามาให้หนู จะได้ทรงตัวได้ง่ายขึ้นเนาะ นอนไปก่อนลูก